ขายนัวพิลนาตขายนัวพิลนาตขายนูมึง
เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ นี่เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกตามเคยนะครับ นี่เป็นแมตช์แรกที่ผมได้เล่น Minecraft เลยนะเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยไปดูคลิป เก่า ของผมเนี่ยอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ แต่ช่องเก่าของผมไม่ใช่คลิปสิครับ แต่ก่อนอื่นรู้สึกว่าแมปนี้มันแบบเออเออ ผมสำรวจทั่วแล้วนะ ท่านผู้ชม ออกด่วนเลย โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อยนะครับ โอเคเปลี่ยนเซิร์ฟเรียบร้อยนะครับโอเค ตัดไม้กันต่อเลยดีกว่า อันดับแรกเนี่ยต้องตัดไม้กันก่อน ครับ ไปสักที่ ไปสักประมาณเออกี่อันดีอะ
สามสิบแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยลืมไปว่ามันทะลุได้นี่วะ จะพอหรือเปล่านะ รู้มาเขาจะใช้ไม้พวกนี้ใช่ไหมแต่ผมชอบใช้ไม้นี่มากกว่ามันจะสวยกว่านะครับ เรามีสปอนเซอร์ท้ายคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมา ใครอยากรู้สปอนเซอร์คืออะไรเนี่ยก็ไปเลยนะครับ ก็ไปดูตอนสุดท้ายเลยได้นะครับ มันจะขึ้นไปแล้วโอ้ยพื้นมันต่างระดับเหลือเกินนะ โอเคครับ ทุบมันไปเลย ปละนี่น่าจะเป็นอันสุดท้าย เรียบร้อยครับโอเค โอเคครับ จึ๊บเรียบร้อยครับก็เสร็จแล้วนี่ครับ เอาไว้สักประมาณสามสิบจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ มือเปียกมากเลยตอนนี้โอ้ย ประเรียบร้อยครับ ไปไปไปปิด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 สามสิบจะพอหรือเปล่า ถ้าต้นนี้อาจจะพอก็ได้นะครับ เพราะมันเริ่มใหญ่อยู่แล้วเนี่ย หยุดปิ้งมาสักที use juice นะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว หนึ่งสองไปนะครับ ครับลูกแกะ อะลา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  เรียบร้อยครับ ลูกแง่ครับ เนี่ยผมฉลาดนะครับปึ๊บนี่ครับ แบบนะครับ ผมขอคำนวณก่อนว่าผมจะเอาไปค้าอะไรมั่ง โอเคครับ เอามาสักประมาณนี้ก็พอนะครับ คำนวณ ผมจะสร้างกระท่อมเล็กๆก่อนเลย ส่วนทุกอย่างเดี๋ยวผมจะมาถางทีหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะ ห้า แล้วก็หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย ไม้ลื่นเหลือเกิน โอเค ผมจะย่อละ เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะพอดีนะครับ เจ้านี้ก็จะพอดีเหมือนกันครับ ผมจะเอาเป็นห้าบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมพอดีเลย หนึ่ง นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 มันพอดีเลยนะครับไอ้พวกนี้ ถ้าอุปกรณ์พวกอาวุธพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาครับทีหลังส่วนประตูเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็เป็นบ้านสไตล์ของผมเอง เย็บ เชฟเย็บ เย็บ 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 มันเหลือนิดเดียวแล้วใช่ไหม เงียบเรียบร้อยครับ โอเค เอามาขุดไม้เพิ่มดีกว่าครับ ผมรู้วิธีการดูต้นไม้แบบง่ายๆนะครับ ดูที่สีผิวของไม้ตรงนี้ แต่ถ้ามีก็มาถามว่าสีใบเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้เนี่ย มา มันจะเป็นแบบต้นไม้แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้จะแสดงว่าเป็นไม้ขาวนะครับ ถ้าคุณรู้เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนคุณไม่รู้นะครับ ก็ไม่ต้องบอกอะ เอาไปเล่นของเขาได้ เอาไปจริงๆก็ได้ แต่ผมคิดว่าอย่าเลยดีกว่าครับ เฮ้ย โทษครับ โทษ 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 โทษที โทษที ไม้ต้นนี้เอามาทำอะไรเนี่ย เด็กจริงนะครับ ผมเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวอยู่แล้วนี่ผมตัดอย่างนี้เลย เงียบ โอเคครับเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันเลย ดีกว่าครับ เฮ้ย <gasps> ถ้ำมันเบลเลอร์เลย ผมจะฉลาดเหมือนเดิมนะครับ มีวิธีฉลาดหน่อยนะ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนลงไปอย่างนี้ครับ อ้าย มันยากจังวะ Fuck you shoot me ก็ผมเริ่มเสียแล้วเดี๋ยวนะใครเขาเอามาหามันแบบนี้วะเนี่ย ดึงดึงดึง ดึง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  โอเคครับบ้านใกล้มืดแล้วเดี๋ยวผม เริ่มสร้างประตูก่อน ผนังเนี่ยเดี๋ยวค่อยนะครับ เรามาเริ่มสร้างประตูกันก่อนเลยดีกว่า ผมจำวิธีการคราฟประตูได้นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงละ จึ๊บใครๆก็ต้องทำได้ปะเนี่ย อืม คราฟประตูได้สามอันเอง นี่ครับ ถึงสามอันก็เยอะอยู่นะทำไมครั้งเดียวมันครับได้ตั้งสามอันเลยวะ เออ เร็ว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 ครับใกล้มืดแล้ว ปึ๊บนี่ครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ วางบล็อกไว้ก่อนเลย เฮ้ย เพื่อนมาวะ ผมจะกันไว้นะครับเผื่อประตูมันพังนะครับ จะได้ตีมันอย่างไร หนึ่งบล็อกพอดีเลย อึ๊บเรียบร้อยครับออกมาเลย โอเค แค่ที่ไม่ได้รับเชิญมานะครับมันปีนขึ้นมาไม่ได้แต่มันตีเราได้นะครับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้านะครับ นี่ครับ ก็ตีมันไปเลย นี่แหละ คนเขาจะปิดประตู ไอ้นี่ นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวผมทุบไปพวกนี้ออกมาก่อน เพราะบ้านเราเนี่ยมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเลยนะครับ <laughs> ยุบนี่ครับ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้นะครับ ปิดสิ แกมันชั่ว แกไม่ฉันวางอะแกไม่สามารถตีกันได้ โอเคครับ ก็ตีกันต่อเลย ตีนี่ ตียับแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมค่อยทุบแล้วกันในพวกนั้นนะ ผมครับหีบกันแล้วกัน โอ้ย ใครโทรมาอีกแล้ว เข้ามาต้องการ แล้วก็ได้ช่วยรับไป โอ้ย มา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  งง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 ง โอ้ย เข้าใจไหมขี้เกียจเซ็นเซอร์ อย่าไปใส่ใจเลยดีกว่า ท่านผู้ชมก็ให้โฟกัสมาที่เสียงของผมอย่างเดียว อย่าไปโฟกัสพวกเสียงเน่าๆของพวกนั้นกันเลย ปรับ ปรับ เปิดประตู เปิดแล้วเราจะเอาประตูใส่ไปเดียว นี่อุปกรณ์มันก็ยากอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมค่อยคราฟทีหลัง ผมจะใช้เป็นอุปกรณ์หินแทนเลย นะครับ จะคราฟแค่ pickaxe พอนะ อื่นไม่คราฟแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ อืม มัน วันนี้ผมอาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรมาก โอ้ ผมควรเบาเสียงเกมนะครับ ให้ได้ยินเสียงผมอย่างเดียวครับ โอ้ย นี่ไง โอเคครับ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้จะเปิด creeper creeper เดี๋ยว creeper เห็นปิดก่อนปิดก่อน เราไม่กลัวนะครับ เราไม่กลัวผมจะเปิดประตูบ้าน เพราะผมน่ะเล่นในจอยมันไม่เป็นไรนะครับ โอเค โอเคไม่มีอะไรแล้วเหรอ Come on dudes ท่านผู้ชมพยายามโฟกัสมาที่เสียงผมอย่างเดียว อย่าไปโฟกัสพวกเสียงอะไรพวกนั้นเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวปิดเสียงเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวผมขอปิดเสียงให้หมดก่อน ดีเดี๋ยวปิด ก็พอประมาณแล้วกัน โอ้เบาไปอย่างเงี้ย ผมจะมาตัดต่อใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ อืม ว้าว เดี๋ยวปุ๊บปุ๊บนะครับ นี่ครับ มันไม่เช้าสักทีอะครับ ไม่อยากให้มันเช้าแล้วนะ ผมอัดมาได้ครึ่งทางแล้ว ถ้ายี่สิบแล้วผมจะเลิกอัดนะครับ เพราะผมต้องมาตัดต่ออะไรอีกมากมายเลยนะครับ นะครับ ก็เห็นใจผมนิดนึงนะครับ เสียงผมอาจจะเบาหน่อยผมอาจจะตั้งตะโกนบางครั้งนะ เคเคเค ผมขี้เกียจมาปรับเสียงเองแล้วว่า โอ้ย เสียงแหบหมดไอ้บักตูด โอ้ย เฮ้ครับ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ กูรอบบ้านนี่แหละนะครับ โอเคก็ รอไปก่อนนะครับ จนกว่ามันจะเช้าอ่ะ ถ้ามันไม่เช้าก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับ เพราะมันใกล้จะยี่สิบแล้วนะ หรือผมจะรีมาให้เหลือสิบเก้าพอ คลิปหนึ่งผมอัดครั้งละสิบเก้าแล้วกัน ผมจะเอาสิบเก้านะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามช่องผมเนี่ยอย่าลืมไปติดตามด้วยนะ ช่องเก่า นะครับ ช่องเก่าไม่ต้องติดตามแล้วนะครับ ช่องเก่าผมผมบอกไปต้นคลิปหรือยังเนี่ย น่าจะบอกไปแล้วแหละมั้ง ผมจำไม่ได้ ลืมอย่างนี้แหละครับ โอ้ย สิบเก้าแล้วกัน โอเค สิบเก้ากับ กับอีกยี่สิบนะครับ โอเค โอเค งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนสปอนเซอร์ท้ายคลิปเนี่ย เราจะเอามาลงไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ไม่ใช่สิครับ ผมจะเอามาต่อเลยนะกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ บายนะครับ ครับ ซาโยนาระ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย เรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งที่อยากให้ ท่านผู้ชมได้ลองไปสัมผัสกันดูนะครับ แว่นนะครับ เป็นแว่นออปตัสแว่นสายตา สามารถตัดเป็นแว่นสายตาได้เลยนะครับ อันนี้ผม สั่งมันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ภาษาบ้านๆก็หนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาทนั่นแหละ เนี่ยครับ ตัวกล่องก็จะสวยงามนะครับ แล้วข้างในนี่แว่นนะครับ ที่ผมใช้อัดอยู่ตลอดเวลานะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว งั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เลยนะกันนะครับบาย เจอกันคลิปหน้า แล้วท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ไปดูช่องเก่าของผมเนี่ย อย่าลืมกดเข้าไปติดตามแล้วไปดูกันด้วยนะครับ ไม่ต้องไปติดตามหรอกครับ ช่างมันช่างมัน เพราะผมไม่ทำคลิปลงแล้วครับ เพราะมันกระตุกนิดนึง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเด้อ ส่วนช่องของผมก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยละกัน เดี๋ยวผมจะ วงกลมไว้ให้ดูนะครับ วาดรูปไว้ให้ดูนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยครับ เนี่ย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  โอเคเราก็กดเข้าไปเลยดีกว่าครับ ก็จะมีอะไรมากมาย คลิปผมก็จะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีคลิปแรกเลยนะครับ นี่ครับ คลิปที่ชื่อว่ากระต่ายโหดตรงนี้อะไรที่ผมวงกลมไว้เนี่ย แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ผมวงกลมไว้เลยขอโทษครับ ครับ ลง วิดีโอช้าไปหน่อยนะ นะครับ ก็ลงวิดีโอช้าไปจริงๆนะ ก็มีแค่นี้แหละที่ผมชอบนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็ตัดของเก่า
อืม อืมครับ
นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยเสียงโคตรกระจอกอะ
เลี้ยงดูนี่โอ้ทำมาเป็นประจำนี่เลี้ยงง่ายๆไม่ยากเลย
ดูสิ ผู้ติดตามหนึ่งคน
เลี้ยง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 
โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน